เราได้เฝ้าทูลขอบวดกับพระพุทธองค์ถึงสามครั้งแต่ก็ไม่ทรงอนุญาตพวกเราจะไม่ละความเพียรเราจงพร้อมใจกันปลงงกีสานุ่งผ้ากาสาวพัดตามเสด็จพระพุทธองค์ต่อไป ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญถ้าสตรีได้บวชในพระพุทธศาสนาแล้วจะบรรลุพระอราหันต์ได้หรือไม่พระพุทธเจ้าคะ่ะอานนท์สตรีถ้าได้บวชในพระพุทธศาสนาก็าสามารถบรรลุพระอราหารันต์เหมือนบุรุษเพศทุกประการถ้าเช่นนั้นขอที่ทรงเมตตาโปรดประทานบนรรพชาแก่พระนานางมหาประชาบดีผู้เคยบำรุงเลี้ยงดูพระพุทธองค์ ตั้งแต่ทรงพระเยาว์ให้สมปราถนาด้วยเถิดพระพุทธเจ้าขา้าอานน์ถ้าพระชาบดีรับประพฤติในครุธรรมแปดประการได้เราจะอนุญาตครุธรรมแปดประการคือ 1. ภิกษุณีแม้บวชได้ร้อยพรรษาก็ต้องเคารพพระภิกษุแม้บวชในวันนั้น 2. ภิกษุณี จะอยู่จำพรรษาในวัดที่ไม่มีพระสุกไม่ได้ หม่อมฉันได้ถือปฏิบัติเคร่งครัดในครุธรรมแปดประการผ่านมาสองพันษาขอพระพุทธองค์ทรงพิจารณาด้วยเถิดเจ้าค่ะเราอนุญาตให้บวชได้หลังจากภิกษุณีประชาบดีและเหล่าภิกษุณีสากยะบวชแล้ว ก็ตั้งใจบำเพ็ญภาวนาไม่นานก็ได้บรรลุเป็นพระอรหันต์ด้วยกันทั้งสิ้นปันนี้พระเจ้ามหานามสักยราชได้ครอบครองราชสมบัติกรุงกบิลพัสดุ์ต่อไปอันธรรมดาราชสมบัตินี้ ย่อมไม่มีความเที่ยงแท้แน่นอนแม้แต่พระสวามีของเราก็ไม่ได้อาลรเสด็จออกบวชแม้เหล่าประยุรญาติลูกของเราและพระนางประชาบดีก็พากันติดตามพระพุทธองค์ออกบวชเมื่อเป็นอย่างนี้เราก็ควรสละสมบัติทั้งหลายแล้วออกบวชตามพระพุทธองค์จะประเสริฐ พระนางพิมพาพร้อมด้วยนางสนมกำนันจำนวนมากเดินทางไปยังพระเชตวันมหาวิหารในกรุงสาวัตถีหลังจากพระนางพิมพาได้ถือครุธรรมแปดประการครบสองพัสาและได้บวชเป็นพระภิกษุณีแล้วพระพิมพาภิกษุณีก็ตั้งใจบำเพ็ญเพียรภาวนาจนบรรลุเป็นพระอรหรันต มีพระนามปรากฏว่าพระพัฒากัจจานาเถรี